Ford Ranger นะผม 2.5 ปี 2000 นะผม ปกติผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทนะผม 99,000 ราคานี้ผมขอไม่ขายแล้ว ผมขายเพียง 75,000 บาทนะผม เพียงมาจากคลิปนี้ผมขายเพียง 75,000 บาทกันเลยทีเดียว สำหรับใครที่อยากใช้เงินสดออกรถราคาถูกๆผมขอแนะนำคันนี้ไปเลย Ford Ranger นะผม 2.5 ปี 2000 นะผม ปกติผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทนะผม 99,000 ราคานี้ผมขอไม่ขายแล้ว ผมขายเพียง 75,000 บาทนะผม เพียงมาจากคลิปนี้ผมขายเพียง 75,000 บาทกันเลยเดี๋ยวรถตามสภาพนะผม เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ารถกันเลยนะผม ก็รถนะ ผมขอขายตามสภาพเลย ราคาเงินสด 75,000 บาทนะผม จะเข้าสวนนะ เก็บยางอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ กับเจ้าคันนี้นะ ก็คันนี้นะ ก็ สภาพนะผม เก็บสีต้องเก็บสีนิดนึงนะ ราคา 75,000 นะผม ก็ไฟหน้าก็เหลืองนะผม แต่ว่าก็เดี๋ยวขัดให้นะ เอาที่พอเราพอทำได้นะผมกับเจ้าคันนี้ ก็มีไฟตัดหมอกมาให้ เจ้าของเก่าก็ติดมานะผม แต่คันนี้นะพิเศษเลยนะ รถนะ แต่งทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือล้อเนี้ยออกไปใช้ได้เลยนะผม กับล้อแม็กพวกนี้นะ สวยๆกันไปเลย รถปี 2000 นะผม ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะ นี่ครับผม รถปี 2000 ยังใช้ได้สวยๆเหมือนเดิมเลยลองเข้ามาดูตัวรถนะผม นี่นะ แล้วที่สำคัญคันนี้มีเครื่องเสียงด้วยนะผม จะอยู่ด้านหลังนะ เครื่องเสียงนะผมนะ เครื่องเสียงนะยังใช้ก็นะผมซื้อไปก็แถมไปเลยนะ ถ้าไม่เอาเดี๋ยวเราก็ถอดให้เหมือนเดิมนะครับ กับเจ้าคันนี้นะ เดี๋ยวไม่เชื่อนะผม คันนี้ขาย 90,000 จริงๆนะ นี่ 99,000 เห็นไหม แป๊บนึงนะผม เห็นไหม 99,000 บาทนะ ราคานี้ผมขอไม่ขายนะสำหรับแฟนเพจเรานะ พวกFC เนี่ย ผมก็ต้องลดให้หน่อยนะ ใช่ไหม ก็ลดเลย 75,000 ขายไปเลย 75,000 สำหรับเจ้าคันนี้ก็ การสตาร์ทยังสตาร์ทได้ปกตินะผม เป็นแบบแต่มันต้องเผาหัวเครื่องก่อนนะผมก่อนสตาร์ทไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องพัง การเผาหัวเครื่องนะ เราต้องมาดูตรงนี้นะ คือเราก็บิดกุญแจไปก่อนเลย แป๊บนึงนะ นี่นะผมนี่ มันจะมีไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะผม รอให้มันหายไปแล้วเราก็ดับใหม่ แล้วก็ทำใหม่สัก5ทีนะผม คือการเผาเครื่องเผาหัวเครื่องนะผม เครื่องจะได้ไม่พังง่ายนะผมสำหรับรถรุ่นเก่าๆนะ ครั้งที่ 3แล้ว เนี่ยตัวนี้นะ ครั้งที่ 4แล้ว รถมันจะสตาร์ทง่ายขึ้นแล้วก็รักษา แบบว่าใช้งานได้ยาวๆนะผม นี่นะสตาร์ทง่ายขึ้นเลย ปกติถ้าเราไม่เผาหัวเครื่องนะผมมันจะ แบบว่าสตาร์ทกว่าจะสตาร์ทได้นานอยู่พอสมควรมันจะตึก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 แล้ว
ทุกคนครับ ระวังนะครับ ไอ้นี่มันบ้า
เครื่องมันจะพังนะผมการสตาร์ทรถ ของรุ่นเก่าๆหรือรถคันเก่าๆเราต้องทำอย่างนี้นะถ้ามีการเผาหัวเครื่องนะผม ยังใช้ได้ตามปกติแอร์ก็ใช้ได้ตามปกตินะผมนะคันนี้ แอร์เย็นนะ นี่นะผมลมออกเลยนะกับเจ้าคันนี้ก็ผมขอขายตามสภาพแล้วผมราคา 75,000 นะ แค่คนที่ดูรถ แค่คนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะผมที่จะขาย 75,000 ถ้าเป็นลูกค้า walk ลูกค้าอะไรเงี้ยผมขาย 90,000 เท่าเดิมนะผม ขออภัยด้วยสำหรับ ลูกค้า walk นะแต่ผมรักไงรักชาวสุวรรณโณ FC YouTube อะไรเงี้ยขายเลย 75,000 นะผมก็คันนี้ก็ยังปกตินะแต่ไฟหลังนี่ยังไม่เหลืองเลยนะผม ใช้ได้ตามปกติไฟหลัง ก็เห็นตามปกตินะ ก่อนนะครับผมตามสภาพเลยนะ ราคา 75,000 เอาไปขนของได้หมดเลยนะกับเจ้าคันนี้ สำหรับคนที่มีงบประหยัดนะหรือว่าอยากออกเงินสดนะผมคันนี้เลยได้เลยนะ 75,000 นี่กำลังดีนะครับผมก็นี่ แม็กมายังใหม่4เส้นเลย ไม่มีอะไรนะคันนี้นะราคาถูกอย่างเดียวพอ แต่ออปชั่นยังใช้ได้ปกตินะผมก็นะอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมกับเจ้าคันนี้นะ Ford Ranger 2.5 ปี 2000 นะผมก็ขายเงินสดนะผมปกติขาย 90,000 99,000 นะ ผมไม่ขายแล้วสำหรับคันนี้ผมขายเพียง 75,000 บาทสำหรับแฟนๆชาวสุวรรณโณจาก YouTube หรือ TikTok อะไรเงี้ยผมขายเลย 75,000 บาทนะก็สำหรับวันนี้ใครสนใจก็ 099-365-4141 หรือเบอร์ 099-635-9415 หรือเบอร์ 099-635-9414 โทรมาได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านทุกท่านนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถสวยๆราคาดีๆจากสุวรรณโณนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ